Come te può capì chi te va bene? Se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano. Papà l'americano.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาทำการทดลองไซโชฟิสิกส์นะคะ เรื่องการเรื่องที่ใช้ในการทดลองนะคะ คือความร้อนและอุณหภูมิค่ะสำหรับการทดลองนี้มีชื่อว่า ลูกโป่งรนไฟค่ะค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็มี หนึ่ง ลูกโป่งค่ะ สอง ไฟแช็กนะคะ สาม เทียนไขค่ะค่ะ ลูกโป่งที่ใช้ในการทดลองนะคะจะมี สอง แบบนะคะ แบบที่ หนึ่ง ลูกโป่งที่ไม่มีน้ำนะคะ แล้วก็แบบที่ สอง ลูกโป่งมีน้ำค่ะ เราจะมาทดลอง เราจะมาทำการทดลองแบบแรกเลยนะคะ คือลูกโป่งที่ไม่มีน้ำค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าลูกโป่งที่ไม่มีน้ำเมื่อเรานำไปลนไฟแล้วมันจะแตกหรือไม่แตกนะคะ
แต่หรือไม่แตกคะ
แตกค่ะยังไงต้องแตกแน่นอน ค่ะ
แตกค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะลูกโป่งที่ไม่มีน้ำค่ะ มันจะแตกค่ะ งั้นเรามาดูแบบที่สองกันเลยนะคะ ลูกโป่งที่มีน้ำว่ามันจะแตกหรือไม่แตกค่ะ แตกหรือเปล่าคะ
อันนี้แตก อันนี้ก็ต้องแตกสิคะ
ค่ะ งั้นเรามาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ ลูกโป่งที่มีน้ำมันจะไม่แตกค่ะ สรุปได้ดังนี้ค่ะ
ค่ะสาเหตุที่ลูกโป่งไม่แตกนะคะ เกิดจากลูกโป่งดูดความร้อนจากด้านล่างนะคะ คือเกิดเกิดการถ่ายเทความร้อน ลูกโป่งที่มีน้ำนะคะ น้ำที่อุ่นนะคะ จะขึ้นไปอยู่ด้านบน และน้ำที่เย็นกว่าจะลงไปอยู่ตรงก้นลูกโป่งนะคะ สาเหตุนี้จึงทำให้เกิดลูกโป่งไม่แตกได้ค่ะ
ค่ะสำหรับการทดลองนี้เราสามารถนำไปเชื่อมโยงกับวิชาฟิสิกส์ได้ในเรื่องความร้อนและอุณหภูมิค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำพวกเราขอจบการทดลองลูกโป่งรนไฟเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Papà l'americano.
Papà l'americano.